ม แมงหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นอันนี้ อันนี้ว่าเพิ่นเอิ้นแมงห้ามผี ฮะ
แม่น
แมงหยังซะ
แม่นก็ดี
ฮะ
ลูกเรือ
แมงกระเบื้อ แม่นซะบ่แมงกระเบื้อ
ใช่
นี่นี่
มีกระเบื้อ
นี่นะ นี่นี่นี่ แมงหยังนี่นี่
ใช่ มีกระเบื้อ
นี่นะนี่ แมงหยังอันนี้
มีกระเบื้อแมงขี้
ฮะ
มีกระเบื้อ
แมงกระเบื้อซะบ่
นี่นะ
แม่นซะบ่
มันมาบอกเลขอะ
แมงกระเบื้อหยังแบบนี้ <laughs>
แมงครับพี่มันตัวยาวๆ
แม่นบ่ เออ
ตัวจับจะโดนไปไหน
จักแล้ว
เจ้าเลยจับใส่
<laughs>
เออ
แยกกันว่ามื้อนี้
โดย
อืม เจ้าก็เฮ็ดเฮือนเจ้าบ่ น้องจ้อยน้องถั่วอยู่พุ่น
ในการ เจอกัน
อ่า
อืม สั่งถ้วย สั่งถ้วยสั่งกันสั่งจ้อย
ผู้ชม
อืมช่างดำ นะกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงแล้วก็ เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนบ่สมองสุบอนว่าสิอยู่ฝั่งลาวแล้วก็อยู่ ฝั่งไทยอยู่ทางต่างประเทศนะเนาะที่เพิ่นเข้าใจในภาษาลาวภาษาไทยเฮาพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องผัดไซ Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยมาพบมาพ้อกันมื้อนี้น้องผัดไซก็ได้เดินทางมาทางบ้านทางเรือนของ อ่าช่างแก้วหรือว่าหมู่บ้านช่างแก้วคือเก่าพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อนี้ก็ขึ้นมาแต่เช้าแน่มื้อนี้เนาะ อ่าทางบ่เวียงเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ขึ้นมาซ้ำมื้อนี้เนาะ อ่า เพราะว่า มื้อเช้านี้ก็ ไปเปลี่ยนใส่รถแต่เช้าพี่น้องเนาะมานมานแต่เช้าเช้านี้ อ่าเหยียบเหล็กตะปูเนาะ อ่าตะปูสิบพุ่นเด้อพี่น้องเนาะเว้นตะปูน้อยตะปูสิบ จักเหยียบแนวใดพี่น้องจักเข้าได้จั่งใดอ้าน้องประไสงึดเลยเมื่อคืนนี้เนาะ อ้าว่ะ เสียเงินแต่เช้าเช้านี้ก็ได้เนาะ อ่าเอา มามื้อนี้ก็คือว่าเงินน้องเจลาเพิ่นก็เริ่มขึ้นโครงแล้วบัดนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวจะพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งชมโครงการทางเงินน้องเสลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวจะมาชมทางเงินน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย อัปเดตไปทีละหลังทีละหลังพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ฝากพ่อพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องปัดไซหน่อยเด้อคนเข้าไปรับชมคลิป เนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจน้องปัดไซพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไป ไปพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางเฮือนน้องสลาก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังขึ้นโครงหลังคาเนาะ อ่า มื้อนี้ก็สีลมๆเนี่ยอะไรพี่น้องเนาะขี่รถขึ้นมาเมื่อเช้านี้ก็ อ้าโธ่ ลมแต่ก็แดดพร้อมพี่น้องเนาะแดดนี่ก็ แดดร้อนแห้งแต่เช้าดี แขกนั่งเช้าอยู่แล้วเดี๋ยวยังแดดแห้งพี่น้องเนาะ มาครับ เก้าโมงพี่น้องเอ้ย อ่า เริ่มโค้งแล้ว พรกับร้านเพิ่นเนาะ รอกันอยู่พี่น้องเอ้ยสารมานั่งโค้งอยู่หั่น อืม ยังกันเห็นเวียกกะรับอันนี้เนาะ ฮะ ยังนอนแห้งบ่ เอ้ยสบายดีเด้อพ่อแก้ว
โอ้ยสบายดี
อืม
ไปไหน
ฮะ
มาคนเดียวบ่มึง
มาผู้เดียวทุกมื้อ
เวียงเด้
ฮะ
บ่เวียง
จังหวะแล้วยังบ่ทันขึ้นมาฮอดจ้ะวะ เฮ้ยคอยขึ้นมาเช้าเด้เจ้าว่าเจ้าอัน สิบ่เฮ็ดตอนแลงเจ้าว่าข้อยก็เลยมาแต่เช้า
เดี๋ยวมันแดดมันร้อนแดดก็บ่เฮ็ดแล้ว
<laughs> เออ ว่านนี้บ่ได้เฮ็ดบ่สาวานนี่ตอนแลง
แดด
เฮ็ดอยู่บ่ อ๋อ
ใหม่ขึ้นหน่อยนึง
โอ
มือแห้ละแต่เห็ดกันสีคำๆเลย
อืม
เดทเนาะ
แต่ เฮ็ดก็เฮ็ดแรงๆพู้นติ ห้าหกโมงสี่ห้าโมง อืม เพิ่นเริ่มขึ้นโครงเนาะเนาะ
เอาวัดผู้ฮู้โลด เพื่อแน่น เพื่อมันแน่น เอาสลิปตะปูโลด
อืม
ใส่สีดอกพอแล้ว อ๋อ เอาว่ะตัด อยู่ท่านผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งอยู่ฝั่งนั้นผู้หนึ่งอยู่นี่
ในยาม
เฮ็ดตอนเช้าเอานี่ก็เนาะมันบ่แดดเนาะ
ทำงาน
แล้ว
ให้รอยยิ้ม
คอยกันไว้เด้คอยเอาห่มมากั้งไว้
อ่า
บนฟ้า
แม่นบ่
แม่น
แดดแห้งแต่เช้าไดแดดแหมแผดเช้ากะ
บ่ฮ้อนบ่แดดมื้อนี้มันลมล่ะ
ฮะ
อยู่มันนี่
บ่ฮ้อนมื้อนี้
ให้ได้
โอ้จะลองออกไปยืนเบิ่งดู
ฮะ
หาอย่างมากินยังบ่ค่อยแหบ
มันเริ่มแห้งแล้วเนาะ
เออ
อืม
อ่าขนาดแต่เช้านี่
เออ ยืนก็ได้นี่
อืม
เรากี่โมงใช่ไหมไป
เช้าเช้านะจอยอัน
เมื่อวานนี่เรานั่งหานอนนอนเดียวนอนผู้เดิน
ไผ
เขา
เออ
นอนผู้เออนอนไปก่อนเออน้องใจก็เบียดนอนน้องดาวเบียดนอนแค่ก็เบียดเลย
อืม
เนาะ
<laughs> ย่างอ้อมบ่
อ้อมไว้นะ
อืม อยู่ไสก็บ่คักเนาะ
เอาแมทเท่าไหร่
อืม
นี่ เมตรสามหกคือเก่า
สามหก เป็นสามหกเนาะ เอาไปแข็งได้ให้คุณเจ้าส่งนะ
อืม
ต่อประกอบกับเซียว
เนาะ
ไม่ติ้วเลยแข็งเลย
อืม ใช่ว่าสิเทตัวนี้ก่อนวะ
ฮะ
น้องถั่วว่าเทอันนี้ก่อนวะ เทตัวนี้เด้นี่
มันมาเทมันจะขึ้นใหม่ก่อน
เออ
ตัวนี้มูลค่าก่อน
น้องถั่วตัวคอยวานนี่เนาะ โอ้ย
ไม่ตอนแรกวันนี้
ตัวนี้เหรอวะสองสามตัวนี้ อืมอันนี้คือฮักก็เริ่มเฮ็ดบ่ เอ
เสร็จแล้ว
อ
เดี๋ยวผมพากันไปตัวหนึ่ง
หากันได้ตัวหนึ่ง
นะ
อ่า
เอาแต่เช้าผมได้ตัวนึง
เอ้าคนตัวเดียวเลย
อ่าตัว
เอ้ยเกินตกล้าน มันจะมาไม่ใช่ แต่ แต่เลย
อืม อืม แมงหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นอันนี้อันนี้ว่าเพิ่นเอิ้นแมงหามผี ฮะ แมงหยังซะ ฮะ แมงกระเบื้อ แม่นซะบ่แมงกระเบื้อ นี่นี่
นี่ก็เบื่อ
นี่นะ นี่นี่นี่ แมงหยังนี่นี่
นี่ก็เบื่อ
นี่นะนี่ แมงหยังอันนี้
นี่ก็เบื่อแมงขี้
ฮะ
นี่ก็เบื่อ
แมงกระเบื้อซะบ่
นี่นะ
แม่นซะบ่
มันมาบอกเลข
แมงกระเบื้อหยังแบบนี้
แมงหักพีมตัวยาวๆ
<laughs> แม่นบ่ เออ
ตัวจับจะโดนไปไหน
จักแล้ว
เจ้าเลยจับใส่
<laughs>
นี่บ่
อืม
นี่ก็เบื่อ
แมงกระเบื้อบ่นะ
อืม
เออ
อืม
โอ้
ปีกลาย
คันแมงหามพีอันเป็นอะไรก่อนแมงหามพี
ตัวยาว
เป็นตัวยาวๆบ่
ตัวยาว
เออเพิ่นว่าคันแมงแมงหามพีอัน จับหยังนี่ก็บ่ดีบ่
ดีไหม
ดีใช่บ่
ดีสิเป็นหยังจับจับต้นไม้เห็นต้นไม้ตาย
อ้าวอาจารย์ว่าคือว่า
<laughs> โอ้ย
ตอนน่ะเด้ตอนรถตู้ซิดรถตำหาเด้ซะ
อ๋อแม่งกระเบื้อมันให้โชคให้ลาภนี่
อืม บ่แบบว่าแมแม
เฮ็ดเวียก
แมงงามคีผีหั่นน่ะหาอยากคู่ความหมายของมัน
บ่บ่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่
เฮ็ดเฮ็ดตัวใหญ่ เฮ็ดตัวใหญ่จี้กินก็ได้
เออ ปัด
ฮะ เป็นหยัง บ่ลมบ่พาดพัดทัก น้อยน้อยพุ่นดอก
ใหญ่โพดไอ้
อืมนี่เอ้ย นี่นั่นตุสิดอกว่าเราว่าตอนจับรถเรา ตอนเช้าตอนแรกเราออกไปผมว่าตำงัวตอนน่ะเด้
อ่ามันคักแล้วนั่นน่ะ
อ่า เพิ่นว่าคะแนนแมงคำพีจับรถแล้วบ่ให้ไปไสเพิ่นว่า
อ๋อ
ได้ยินตุสิทธิ์ว่าแต่เราบ่ขี่ออกไปช่วงปีใหม่ปีกายนี่
มาพ่อเอาเอามา
เอาเอาผ้าก่อนนะ
โดย
เอาผ้าก่อน
ใช่ผ้า
อันนี้มันว่า
แม่นแท้อยู่บ่พี่น้องเนาะน้องภาษาก็เว้าไปซื่อดอกตามตามเพิ่นเว้า
เปิดป่าเปิดป่าคอย
ได้ยินเพิ่นเว้ามาแล้วนี่
ฮะ
แต่บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกแมงหามผีจักเป็นแนวใด <laughs> แยกกันว่ามื้อนี้
โดย
อืม เจ้าก็เฮ็ดเฮือนเจ้าบ่ น้องจ้อยน้องถั่วอยู่พุ่น
ไอ้กัน
เออ
สั่งถ้วย สั่งถ้วยสั่งกันสั่งจ้อย
ผู้ชม
อืมช่างดำบ่ได้มามื้อนี้
ก่อน เมียเจ็บท้องอยู่ลูก
อืม โอ้มีลูกเลย
นี่แหละ แล้วเขาก็แต่งงาน
ไอ้ไม้แข็งไอ้ไม้ไม้ก็เลยมาโปเกกบจนเพ
อ๋อ
ยิ่งดำผ่า กบใบกบจนแต่
อืม
เจ้าเข้าไว้ไหม
หืม
เข้าไว้บุกกับมือ
โอ้โห
โอ้ยฉลาดกับพ่อเลย เอามาใหม่
มีจักตับสมัยสละ สี่ตับ
สักเดียว
เออ ใช่ไหมเสือละ คือบ่เห็น หรือว่าน้องถั่วผู้บ่
มันจะตับเดียว
ตับเดียว
มันฉลาดมีตับเนาะมันฉลาดเนาะ
อืม
เขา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 คือมีตับเนาะ
จังหวะ เจ้าเจ้าลองผ่าเบิ่งเอ้ยทางในมันเนาะเผื่อมันมีตับก็ว่าเออ
ก็มีเนาะ
เจ้าว่าพอได้อั่นเอามาปิ้งย้อนไปจักฮะ
ตับตับ คนคนคนลาวเขาเอิ้นมีมีแต่เอิ้นตับเนาะ
อืม แม่น
จริงหาแพทย์เนาะ
อืม หาแผ่นก็ต่างหากติหาตับก็ต่างหากติ
วางกลางเลย ยอดเลย ครับ
แล้วก่อน
อืม
เที่ยงอยู่แบบรอบิดรอเที่ยง
เอียง
ฮะ
เอียง บูซีก็ได้ดิ ได้เนาะ ของละเด้บูซีก็ได้บ่
หึ
ของเจ้าบูซีก็ได้ติ
<laughs>
มาชีเดียว
อืมลองเบิ่งเอา
ลองเลย
ข้าวบ่บ่ส่งเฮ็ด
เว้ย
ไม่แข็งได้ ยากเลย
ขุดไปแต่เมื่อ
ยังยังอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งใส่กรงเรียบร้อย ใส่กรงแล้วทำแล้วนะ ใส่กรงแล้วทำแล้ววางกินอยู่ วางกินอยู่ก็แปรสิ นอนเยอะ
ข้าวเสยเนาะ
หลาเฮ็ดบัด ลูกหลาบูซีก็ได้บ่
อืม
ลอง
มีแค่นั้นกัด ออก
ไปวานวาน เขียน
ฮะ
ผู้มีมีคนตีคนบุกออกให้ต่อ ผู้บุกตีมันตอกแม่วะ เกือบเกือบก็ต่อ เรา กำลังถมผมลายเล็กผมเราเราไปตกเอาไว้ก่อน กูถึงไว้ยัง ที่บอก เสียงเลยเนาะ
ฮะ
เสียง
ไม่บอก
สี่สี่สิบเก้าเลยเนาะ
หึ
เวลาสี่สิบเก้าเลย มันแน่นเนาะเนาะ
ฮะ
ว่าบ่ยังแน่นเนาะ เดี๋ยวซี่ต่ออยู่แล้วตัวจังเนาะ ตี
จับเท่านี้พอ
เออ
เห็นไหม
นี่มันดามคือสุดของนี้เนาะ
ฮะ
ปล่อยคือสุดทึ่งเลย
เออ
ยิบเขาสิยัว
ตัวเนี้ย
ตอกออกไหม
ยิงในตัวนี้ก็พอแล้วก่อน จ่อย
เป็ดเป็นหยัง โอ้ยโรคโรคพยาธิของมัน
เห็นยัง เห็นยัง
กินน้ำเปื้อน
เอาจ้อย เข่าเข่าจ้อยอีกแล้วนี่เนาะ <laughs> ลูกท้องขาแล้วเลย
ยัง
เป็ด
เป็ด
เออ
ตายเลย
เออ
มันหูว่าเฮาบ่มีน้ำกินมันก็เลยตาย
ยัง
มันเงาบ่ มันเงา อืม
มันคอมันบิด
งานนี้น้องจ้อยลาบปากอีกแล้ว
เอา คือคือไปใส่มันใส่ได้ตามดอกมันจะมี นั่นคือคนมี
หืม
ตามดอก
แต่ชีที่สอง
บนไม่ใช่
บ่ชอบเรียนมชี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนได้ไหมเป็น ถึง เจ้าบ่ถึง ของเราบ่ถึงคอยบ่ถึง
อืม
สายไฟ
อืม
เป็นคนคนหนึ่งบ่ถึง คนคน
แขนน่ะบ่ถึงติ
คนเดียวบ่ถึง
จับดอกมาทันบ่แก้ว จับดอกมาทัน
มันเป็นหยัง
มันกำลังดำๆเนาะ
อืม
ตัวเย็น
โอ้
มันเป็นหยัง
อ่าเก่งเกิน
คนมีคาถาเนาะ
อ๋อ
คาถาเป่า
แทบอึ้งเลย
คาถาคาถาเป่าเป่าน้ำร้อน
อ่ากระแทบ่กระแทเป่า
คาถาเป่าเป่าน้ำร้อนได้ จะเป็นว่ามีมนต์ว่าเขาเจ้า
นะฮะ
คอยมีมนต์อยู่
โอ้ยเฮาเลยเอาลิ้นเลยแบบแจ๊ะเลยเฮาอะ
มีมีมนต์เป่าเป่าน้ำร้อนได้เฉย
เดี๋ยวได้มีมูลเป่าน้ำร้อน น้ำน้ำมันร้อนอยู่แล้วเดี๋ยวไปเป่ามันให้มันร้อนอีก
แม่น
เออ อืมโอ้ยนะ
อ๋อ ไปเออ อะไรล่ะ สี่สิบเก้าหรือห้าห้าสิบเก้า
เอาพี่น้องเนาะ มันกำลังเริ่มขึ้นโค้งมาดิเนาะ
แทงด้วยแต่นั่นจะพื้นขึ้นไป พอปากท่าน
ไปคือมืดๆทางนี้ไปทางนี้ไป บ่พื้นที่อะฮะ
มีเรือ
เอ๊ะเนาะ
ปากปาก ปาก
เป็นเริ่มขึ้นโค้งแล้วมันนี่พี่น้องเอ้ย
เก้าหรือห้าสิบเก้า
อ่า เรือนลูกชายช่างแก้วพี่น้องเสละเนาะ อ้าวพี่น้องเดี๋ยวบัตรเพิ่นขึ้นโค้งแล้วคือวัน ผมมาใส่สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายผม ขอบคุณขอบคุณแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องบัดไซแต่ต้นจนจบเนาะหากแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบัดไซแน่พี่น้องเลย โดยสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี